เหงาไหมหรอมันก็เหงา เหงาเป็นธรรมดา คน อยู่นำกันมาเสมอเนาะมันก็เป็นธรรมดาที่แบบจะเหงาจะอะไรแต่เราก็เข้าใจว่าเออเขาก็มีงานมีหน้าที่ของเขาแต่ใดๆอ่ะเราไม่ได้แบบว่าอยากจะให้เขามาอยู่กับเราตลอดเวลาดิทุกคนคือบางทีอ่ะการที่อยู่ด้วยกันสองคนมากเกินไปอ่ะแล้วมันไม่ได้มีเวลาส่วนตัวให้กันไม่มีเวลาส่วนตัวให้กับตัวเองเลยอย่างเงี้ย ก็ไม่ดีเหมือนกับงานพี่บอยกับงานแอนมันก็ต่างกันอยู่นะ เขาเองก็ต้อง ทำงานในส่วนของเขา ก็ต้องให้เวลาเขาด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะคือไม่ใช่ว่าจะอยู่ด้วยกันตลอดเวลาก็ไม่ใช่ คือบางทีงานของเขาอ่ะมันก็ไม่ได้เกี่ยวกับแอนก็มี เราก็ต้องให้เวลาของเขา แต่ใดๆก็คือมันก็เข้าใจกันแหละมันก็เข้าใจมันก็รักมันก็คิดถึงกันแหละ แต่มันก็คืองาน อย่าไปติดแฟนหลายเด้มันบ่ดี จริงๆมันไม่ดีจริงๆ เคยอ่านไหมทฤษฎีหรือว่าแบบดูใน TikTok อะไรเงี้ยเขาก็จะบอกว่า บางทีอ่ะแบบ การติดกันเกินไปติดแฟนหรือแบบอยู่ด้วยกันใกล้กันเกินไปอย่างเงี้ยมันก็ไม่ดีจริงๆมันต้องมีระยะห่างบ้าง อย่างงานแอนอย่างเงี้ย งานแอนก็คืองานแอนนะคะพี่บอยก็ไม่เคยแบบ มาก้าวก่ายแอนเหมือนกัน แต่ว่าในส่วนของ เวลาที่อันไหนที่มันเป็นงานร่วมกันคือมันก็ตายตัวอยู่แล้วมันก็ต้องทำด้วยกันอยู่แล้ว ใช่เหมือนเราไปทำงานแล้วกลับห้อง บางคนที่แบบอุ๊ยทำไมแบบแอนไม่ใส่ใจพี่บอยแบบทำไมไม่กลับไปด้วยคือหนูก็มีงาน อันนี้บอกไว้ก่อน เดี๋ยวแบบ ทำไม มันต้องหาเวลาอยู่แล้วแม้นเฮาสิคิดฮอดเฮาก็ต้องหาเวลาแบบเจอกันหาเวลาคุยกันหาเวลา ตกลงกันอยู่แล้ว นะคะมันเป็นเรื่องธรรมดา ใหญ่แล้ว คันเฮาเว้าคำว่าใหญ่แล้วนี่ก็คือจบเนาะ ใหญ่แล้ว